ถ้าพี่ซื้อได้หมดเลย
25ราคา40 บาท
ถูกทุกตัวค่ะ วันนี้เลค่ะ
ถูกทุกตัว
สวยมากๆเนื้อดีอร่อย
เอามาจากไหนพี่ทุเรียนนี้ระยอง
สุราษฎร์ค่ะสุราษฎร์
อ๋อทุเรียนใต้เหรอ
จากทุเรียนใต้
โอ้โห
เนื้อดีสุดยอดเลยถ้าเอาพันธุ์ระยองไปปลูกแล้วเนื้ออร่อยขายดีเพราะว่าเนื้อมันสวยแก่จัด
ยังมี เนี่ย อ๋อ ครับเอ๊ะเมื่อก่อนก็จะมีตลาดเต็มเลยตอนนี้ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่เขาจัดระเบียบใหม่ตอนนี้
ทุกอย่างเลยเนี่ย มะนาวก็10 บาทลูกใหญ่ๆ20 10 บาทโอ้ ปลาอะไรเล็กเนี่ย ก็30 บาท สาลี่ฝรั่งนะ240 บาท ซาลาเปาปลาอะไรซาลาเปา เนื้อเก๋าสร้อย แน่นอน280 280ใหญ่นะ300 300ตัวบิ๊กเลยนะ300 140 120 120เล็กหน่อย320ก็ตัวใหญ่เหมือนกัน มานี่ก็ไม่ผิดหวังนะฮะตลาดบางกะปินี่ปลาหมึก โอ้เยอะมากเลยตลาดเลือกไม่ถูกเลยนะ300เนี่ย160 บาท หอยแครง190 150รถไฟฟ้าข้างบน นะครับ นี่ครับ ที่ทางรถไฟฟ้าอยู่ข้างบน จุดจราจรกำลังก่อสร้างกันอยู่ พื้นที่ยังไม่เรียบร้อย จะมีสร้างสะพานลอยแล้วมั้ง นี่เป้าหมายเราจะไปสำรวจตลาดเย็น ตลาดบางกะปิ ของถูกนะครับท่านผู้ชม กำลังเดินตรงแยกลำสาลี มาฝั่งด้านนี้อยู่ รถไฟฟ้าข้างบน เห็นรถไฟวิ่งมาอยู่ รถไฟฟ้าโค้งบางกะปิ กำลังก่อสร้างอยู่นะท่านผู้ชม พื้นที่น่าจะมีการเคาะ ทางเคาะอะไรแบบนี้อยู่เห็นเรือวิ่งผ่านแล้ว คลองแสนแสบ จะมีท่าเรือนะ เห็นเรือวิ่งไปเมื่อครู่นี้ มาแล้ว จราจรทางน้ำนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมอยู่แยกบางกะปินะ แยกบางกะปินะครับ บนสะพานลอย แล้วก็ เนี่ยแยกบางกะปิ ตลาดบางกะปิอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวจะไปเจาะตลาด ของถูกกัน ทางมันจะโค้งไปแบบนี้ครับ อันนั้นแยก ลำสาลี โค้งไปเดอะมอลล์บางกะปิอันนี้คือแยกบางกะปิ เนี่ยที่รถ บัสวิ่งผ่านแล้วมีไฟแดงอยู่ แล้วก็ทางข้าม ถนนข้าม
แปด
ถนนข้ามนะ
มากได้ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกัน
ข้ามได้เหรอ ข้ามได้อยู่ใช่ไหม นี่ครับ ทางรถทางอะไรอยู่นะ ข้ามได้อยู่นี่หว่าข้ามได้แล้ว จริงๆก็ไม่ข้ามสะพานลอยด้านโน้น เดินมาในตลาดครับ พอดีเลย โอ้นี่ครับ ตลาดบางกะปิ วันนี้วันอะไรอ่ะทำไมไม่มีของขายด้านนี้ ปลาทู
พาสปอร์ตมีอะไรมันก็มีวีซ่ามันก็ไม่เกี่ยว
10 บาท 10 บาท
65 หรือ 45พี่ซื้อได้หมดเลย
25ราคา40 บาท
ถูกทุกตัวค่ะ วันนี้เลยค่ะ
ถูกทุกตัว <laughs> ถูกทุกตัว
ไม่เลือกเลย
ทุเรีย
ช่องอะไรคะเนี่ย
นอะไรครับนี่
หมอนทองค่ะพี่
หมอนทอง
ได้ค่ะ
240ตามป้ายเลยใช่ไหม
ได้จ้ะ สวยมากๆเนื้อดีอร่อย
เอามาจากไหนพี่ทุเรียนนี้ระยอง
สุราษฎร์ค่ะสุราษฎร์
อ๋อทุเรียนใต้เหรอ
จ้ะทุเรียนใต้
โอ้โห
เนื้อดีสุดยอดเลยถ้าเอาพันธุ์ระยองไปปลูกแล้วเนื้ออร่อยขายดีเพราะว่าเนื้อมันสวยแก่จัด
อย่างนี้ เนี่ย อ๋อ ครับเอ๊ะเมื่อก่อนก็จะมีตลาดเต็มเลยตอนนี้ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่เขาจัดระเบียบมาตอนนี้
เขาไม่ขายแล้วหรือว่าขายเฉพาะ
ก็ตั้งสักระยะหนึ่งให้เขาทำอะไรให้เรียบร้อยก่อน
อ๋อแต่ยังขายได้อยู่
จ้ะก็ขายแนวชายคา
อ๋อครับผม
คนจะได้เดินสะดวกไงคะ คนจะได้เดินสะดวกจัดระเบียบไงให้อยู่เนี่ย
อ๋อครับ อ๋อจัดระเบียบอยู่
เน้นความละอาดมาอะไรจ้าจ้ะ
ขอบคุณครับผม เมื่อก่อนเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมเมื่อก่อนของจะเยอะมาก นะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะของหายเนี่ย เขาจัดระเบียบกันใหม่โอ้ตามตอกตามซอยเลยนะ ยาวไปถึงพันทิพย์บางกะปิ เดี๋ยวเราเข้าไปดูซอยนี้หน่อย เนี่ยครับของถูกๆมาแล้วเนี่ย
อะไรไหมคะ
10 บาททุกอย่างเลยเนี่ย
อย่าง10 บาท
มะนาวก็10 บาทลูกใหญ่ๆนะ20 10 บาทโอ้ บาท10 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 บาท20 บาท10 บาท ของถูกจริงนะ10 20นะครับ ผัก นะครับนี่คือตลาดสดนะ ไก่เนื้อหมูเนื้อวัวนะครับมีขาย ก็ไข่ก็มีนะ โค้งไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ตลาดสด ครับ ตลาดอีกฝั่งตลาดใหญ่นะครับตลาดบางกะปิเนี่ย ใหญ่มาก ที่ตลาดเย็นนะ ก็มีเก็บข้าวเก็บของตลาดทะเลก็จะมาลงปลาลงอะไรกันนะ โอ้ หัวหมูใหญ่ๆเลย โอ้ใหญ่มากเลยอ่ะ 240
นี่ 24แล้วมา
240 บาท
110 บาทวะ2 โล 300
180 บาท
กิโลตัวอย่าง
สุดยอดเลยฮะ
140 บาทวะ140 บาทเอ้ย 240
ตัวบิ๊กๆเลยนะ ปลาครับ ตัวละ100ปลากระพง150ตัว150นี่คือตลาดปลาปลากระพง150กระพงแดง100 120 บาท ดุมพุก เก๋าเหรอ สารพัดปลาเลย มาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยนะ ซาลาเปาปลาอะไรซาลาเปา เนื้อเก๋าสร้อย แน่นอน อันนี้220ก็แนวปลาหมดเลยตลาดแนวปลา240 160ก็มีนะเล็กขึ้นมาหน่อย280 280ใหญ่ก็ต้อง300 300ตัวบิ๊กเลยนะ300 140 120 120จะเล็กหน่อย320ก็ตัวใหญ่เหมือนกัน ร้านนี้ก็ไม่ผิดหวังนะตลาดบางกะปินี่ปลาหมึก นี่ตรงนี้กุ้งย่าง200สดสด240 160 180ก็มีนะ260มาที่นี่ก็จบที่เดียวเลยนะฮะนี่220ใหญ่ๆเลย
แล้วพอพี่สองแล้วพอมา
200เยอะมากเลยตลาดที่นี่เลือกไม่ถูกเลยนะ300เนี่ย280 240 200 300โอ้โห เริ่มเทิมเลยฮะ ของเยอะมาก หอย หอยนะฮะ160 บาท หอยแครง190 150หอยแครงกุ้ง โอ้ร้านเยอะ ร้านเยอะร้านเยอะ หอยแครง300ปลา ละ50 บาท มาซื้อที่นี่ก็จบเหมือนกันนะ50 60โอ้ถูกมากเลยนะ10 บาทผักนะฮะ หอยนางรม นี่ครับ ผักผลไม้
5 บาท 10 บาทจ้า
มันเลย30เงาะ25 25 บาทเหรอ นี่ว่ายังไงวะ25 บาท
5 บาทเลยค่ะเลยพี่
แตงโม30 35 30ลำไย เยอะมากเลยครับเนี่ย แค่เขายังเข้าไม่สุดนะ แล้วมาดูฝั่งนี้หน่อย
เอาความเหลือหลาย
โอ้องุ่น70 บาทเลย
เอามือเดียว
ลองกอง โลละ18 บาทเลย ลูกใหญ่ๆเลย ตรงผัก
น่ารักจังเลย
ได้จ้าสวยๆหวานๆนะจ๊ะ
จัดระเบียบใหม่นะองุ่นครับเลือกได้จ้ะ ปลาอะไรเม็ด ก็30 บาท สาลี่ฝรั่งนะ โลละ25แบกยังไงวะเนี่ย ยิงยาวไปด้านนู้น30 30
ดูปลาเลยครับดูปลาเลยจ้า
ฝรั่ง
ครับเลือกได้ครับไหนดีครับ
5
เลือกกันเลยครับ
ฝรั่ง40 บาทข้าวเผา โล25
อะไรกันจ้าอะไรกันจ้า
5 บาท ของถูกๆเลยนะครับ ซองละ20 บาท ของยังเยอะอยู่ครับ แต่อาจจะระหว่างกัน ปรับปรุงพื้นที่หลายๆอย่างด้วยครับ โอเคครับท่านผู้ชม ไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ